สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็มี บางคนถามครับ ถามเรื่องจับกรองแก้วครับ จับยังไงไม่ให้กรองสั่น คลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูครับ เป็นวิธีเดินกรองแก้วเนาะใครอยากเดิน ก็มีคนถามมาอยู่ครับ ว่าอยากเดินกรองแก้วเดินยังไงครับ รถที่มีเทอร์โบและไม่มีเทอร์โบมาดูกันเลยครับ กรองแก้วครับนี่เราจะเดินออกจากกองเดิมครับ ตรงนี้ผมทากาวนะครับ เดินออกจาก กองเดิมครับ มานี่เลย หลบมาตรงนี้ครับ แต่ก่อนรถผมไม่มีเทอร์โบครับ ผมเดินมานี่เลยครับ นี่ผมเดินมานี่ผมตัดอยู่ครับ ผมเดินมาตรงนี้ครับให้มันโค้งลงมาตรงนี้ครับ แล้วมาออกตรงนี้ครับ แต่ก่อนรถผมยังไม่มีเทอร์โบผมเดินไปทางนู้นครับ ทีนี้รถผมมีเทอร์โบ ผมจะเดินมาทางนี้มันเดินไม่ได้ครับมันชนกับ ท่อตรงนี้ครับก็เลยหลบมาตรงนี้ ตัดนิดนึงครับ ตัดนิดนึง แล้วมาลง ต้องท่อ2 นิ้วครับถ้า2 นิ้วครึ่งไม่ได้ครับมันใหญ่ไปมันติดฝากระโปรงต้อง2 นิ้วครับ เราก็เอานี่แหละเอายางเดิมมันนี่แหละ ตัดออก ตัดตรงโค้งมันออกให้มันเป็นแบบนี้ นี่เราก็เดินมาครับ เดินมาแบบนี้แหละเดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับเดินมาแบบนี้เราใช้ข้องอครับ อันนี้เราก็ข้องอ90ตัวนี้ข้องอ45เราก็เดินตรงมาเลย ใช้ข้องอ90อีกลงมาก็ข้องอ90ทีนี้มารับกับข้องอ2 นิ้วครึ่งข้องอ90โค้งมา ทีนี้มาข้องอ90อีก แล้วก็ตรงมาครับ แล้วก็ขึ้นด้วยข้องอ90อีกครับ มาดูจุดยึดครับ จุดยึดแต่แรกผมยึดที่ หูกระจกครับทำเป็นแป้นยึด ทีนี้มันยึดไม่อยู่ครับมันสั่น ครับที่ทุกคนถามหา มันสั่นทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงผมก็เลยทำเข็มขัดครับ เข็มขัดผมก็ทำเองนี่แหละ เข็มขัดผมทำเอง เข็มขัดผมใช้เป็นท่อ3 นิ้วครับทำเป็นเข็มขัด ท่อเก่าผม ท่อ3 นิ้วทำเป็นเข็มขัด2 นิ้วครึ่งครับมันจะพอดีครับ มันจะได้พอดี วิธีทำเข็มขัดรัดครับ นี่ครับ เป็นท่อเสียเก่าครับ เป็น3 นิ้วครับ เรียกมันเป็นท่อกลมๆใช่ไหมครับเราก็ผ่าครึ่งครับผ่าครึ่งเราก็เอา คีมล็อก งัดออกครับ งัดออกแบบนี้ครับลักษณะนี้เราก็เจาะรูครับ นี่ครับ เจาะรู ผมเจาะรูแล้วเมื่อวานนี้ครับ เอาสว่านเจาะไม่เข้าครับ ตอกสว่านผมไม่ค่อยดีด้วย ทีนี้ผมแก้ปัญหาง่ายๆครับ ใช้วิชามารครับ เอาธูปเลยครับ ธูปเชื่อมนะครับ ควงเลยครับ ควงเป็นรูเลยครับ แก้ปัญหาง่ายๆกับช่างต้อมครับ เข็มขัดแบบนี้ถ้าเราไปซื้อครับ ตัวละ100นะครับ ผมจะบอกให้เลย100 กว่าบาทนู่นแหละ อันนี้ทำเอาเองครับ ง่ายๆครับ FC ไปทำดูครับ ทำเข็มขัดสแตนเลสใช้ท่อนี่แหละทำ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ใช้ท่อแหละทำให้ เป็นท่อกลมๆแล้วก็ผ่าแล้วก็เอา คีมล็อกงัดออกครับ อันนี้เป็นท่อหนาครับ ท่ออย่างหนา ถ้าเราจะทำเข็มขัดรัดท่อ2 นิ้วครึ่งเราจะใช้ ถ้าเราจะรัด จะทำเข็มขัดรัดท่อ2 นิ้วครึ่งเราใช้ท่อ3 นิ้วครับเป็นเข็มขัดครับมันจะพอดี ถ้าเรา จะรัดท่อ2 นิ้วเราก็ใช้เป็นเข็มขัด2 นิ้วครึ่งครับท่อ2 นิ้วครึ่งทำ มันจะพอดีเลย จุดยึดครับมาดูจุดยึด ครับ นี่ผมยึดตรงนี้เลยครับตรงที่จับ ไอ้บังลมมันครับ แล้วก็ทำให้มันโค้งมานิดนึงเรามายึดตรงนี้ครับ ยึดง่ายๆครับ แล้วก็จุดหนึ่งครับ นี่ครับยึดตรงนี้ครับ อันนี้ผมเอาเหล็กฉากครับมาตั้งเลย ครับตั้งแล้วก็ยึดเลย ถ้า เรายึดตรงนี้นี่มันไม่อยู่ครับมันสั่น ยึดแต่2 จุดนี้ไม่อยู่เพราะว่าท่อผมเป็นท่อ2 นิ้วครึ่งครับ เพราะทีนี้มันก็ผมใช้ท่อหนาด้วยครับไม่ใช่ท่อบางครับ ครับ ยึดแล้ว เคาะดูครับ แน่นครับ ไม่มีโยกครับ สั่นทั้งคันเลย ตัวนี้ไม่ได้ยึดหรอกครับตัวนี้ปล่อยมันเลยไม่เป็นไรหรอก เรายึดแต่ท่อใหญ่ครับเพราะว่าท่อใหญ่มันค่อนข้างหนัก มีน้ำหนักเยอะ ครับวิธีการยึดนะครับ ยึดท่อ กรองแก้วครับ จากวิธีเดินกรองแก้ว เทอร์โบครับ ครับเข็มขัด ก็ย้ำเลยครับ เข็มขัดที่เราจะมารัด เราทำเองครับ จะมารัดท่อ2 นิ้วครึ่งเราใช้ท่อ3 นิ้วครึ่งครับมาทำเป็นเข็มขัดครับ มันจะรัดได้พอดีเลยครับ มันจะรัดได้พอดีเลย ทำเอาเองประยุกต์เอาเองครับ ถ้าตัวนี้ครับนี่ตัวนี้2 นิ้ว ถ้าเราทำเข็มขัดเราก็เอาท่อ2 นิ้วครึ่งครับมาทำเป็นเข็มขัด ครับ วิธีเดินกรองแก้วครับไม่มีอะไรมากครับ ก็มีไว้ก็ดีครับกรองแก้ว หรือเป็นกรองใบพัดเทอร์โบก็ดีครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาใส่อยู่ครับกรองใบพัดเทอร์โบ ครับ รถผมก็ประมาณนี้ครับ ท่อรถก็อาจจะวุ่นๆหน่อย <laughs> ไม่รู้ท่ออะไรเป็นท่ออะไร ครับ ก็เรื่องเทอร์โบก็สอบถามพี่เล็กนะครับ พี่เล็กให้คำตอบได้ครับนี่ครับเทอร์โบของผม ใครอยากได้เทอร์โบก็ติดต่อพี่เล็กเลยครับพี่เล็กโมดิฟายหรือติดต่อผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะคุยให้ครับ ไถ่ถามให้เรื่องเทอร์โบ ครับ การเดินกรองแก้วครับ เดินง่ายๆครับไม่ยากครับไม่ยุ่งยากอะไรเดินง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ ครับรายละเอียดของกรองแก้วก็บอกไว้แล้วครับ ถ้ารถไม่มีเทอร์โบ มันจะท่อมาแบบนี้เนาะลงท่อดีอยากเดินเหมือนผมก็เดินได้ครับ ครับตวัดมาครับ ไปแบบนี้เลยลงตรงนี้ เดินแบบนี้มันดีกว่าเดินแบบโค้งครับเพราะว่าแบบโค้งมันไปเกะกะอะไรหลายอย่างครับ เกะกะอะไรหลายอย่างมันรกด้วย เดินมาแบบนี้ครับเรียบๆข้างๆสวยกว่าครับแล้วก็เรียบด้วยไม่เกะกะอะไร ดูสวยดีครับ ดีครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ ก็สำหรับวิธีเดินกรองแก้วครับ เดินแบบไหนครับใช้ท่อยังไงครับ ใช้ท่อขนาดไหน ก็ดูคลิปผมได้ครับแล้วก็ไปตามได้ครับ ก็มีประโยชน์อยู่ครับกรองแก้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ